ตีหนึ่งทั้งคู่ถึงบ้านเวลาไล่เรียกกัน หน้าแดงก่ำเหมือนลูกพีชกันทั้งคู่ ยิ้มแห้งให้กัน อิงเข้าไปดมตัวของบอย ก็ได้กลิ่นน้ำหอมจากหญิงสาวคนอื่น ถึงแม้จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์ก็ตาม อิงสักใส่ว่าไปไหนมาทำไมถึงมีกลิ่นน้ำหอม บอยอ้ำอึ้งอยู่ฟักหนึ่ง และสารภาพไปว่าวันนี้ตนไปปาร์ตี้สละโสดกับมิกมา แล้วเรียกน้องๆให้ด้วย แต่ตนไม่ได้ทำอะไรเกินจริง ๆ ถึงแม้จะอยู่กันในห้องกัน2ต่อ2ย้อนกลับไป2ชั่วโมงก่อน บอยอยู่กับน้องมดตามลำพัง บอยบอกว่าพี่ทำไม่ได้จริง ๆ ว่ะ มดที่เห็นบอยหลับตาอยู่แบบนั้นก็เอ่ยขึ้นว่า แฟนพี่นี่โชคดีจังเลยนะ หนูและเริ่มอิจฉาแฟนพี่แล้วสิ บอยค่อยๆ ลืมตา มดนั่งอยู่บนเตียงจดกระดุมเสื้อ มดจะคงพูดต่อว่า พี่แค่อยู่กับหนูแบบนี้ไปอีก 20 นาทีก็พอ แล้วพี่ค่อยกลับ ไหนๆหนูก็ได้เงินมาแล้ว เพื่อนพี่จะได้ไม่เสียใจ บอยรู้สึกดีมากที่ไม่ได้ทรยศอิงและนั่งคุยเรื่องอื่นๆ กับน้องมดแทง อิงได้ฟังก็หัวเราะบอยใหญ่ แล้วบอกว่าอิงเองก็ไปปาร์ตี้สละโสดมาเหมือนกัน บอยช็อกไปพักหนึ่ง แต่ยังไม่ทันหายช็อก อิงก็บอกว่าอิงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก เราต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน แล้วเราต่างเชื่อใจกัน จนเราทั้งคู่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด และนั่นคือความซื่อสัตย์ทั้งคู่กอดกันหน้าบ้าน แล้วพากันเข้าบ้านไปเลือกของในงานแต่งด้วยกัน เรื่องราวของบอยและอิงก็จบอย่างมีความสุข และเมื่อ2ชั่วโมงก่อนนั่นเอง หลังจากที่เห็นว่าบอยกลับไปก่อน ตนก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนมากที่ตัดสินใจแบบนี้ พร้อมกับยิ้มให้ แต่ยิ้มให้มด มิกเสียดายเงินนี้มาก เลยไปจัดน้องมดต่อ มิกบอกไหนๆก็จ่ายไปละ เอาให้คุ้มหน่อย สุดท้ายมิกรับจบเองเพื่อนบอย